สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้เราอยู่กันวันศุกร์ที่ สี่ ธันวานะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ ก็คือ USD นะเปลี่ยนแนวโน้มใหญ่ sector ไหนน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่เราพูดถึงธีมนี้กันนี่ผมให้ดูตัว USD Dollar Index สักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูกราฟ week เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาหลุด low เดิมแล้วที่เขาที่เขาเคยทำไว้นะครับนี่บริเวณตรงนี้ low เดิม พอหลุด low เดิมเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอเรามาดูกราฟมันเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้โอ้โหถ้าเราดูทรงกราฟเนี่ยต้องบอกว่า เป็นแนวโน้มที่เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยน่าจะอ่อนค่าลงเรื่อยๆฮะ ยู เอส Dollar Index นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันก็จะมีสินทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายพอสมควร เพราะว่ามันมันหลุดเทรนใหญ่ไงนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นจริงๆหุ้นไทยก็ได้รับอิทธิพลตรงนี้นะครับ เพราะว่า fund flow เนี่ยมันเข้าค่อนข้าง เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทแข็ง fund flow ต่างชาติไหลเข้านะ คราวนี้เรามาเข้าใจที่ไปที่มาสักนิดหนึ่งเอาแบบ concept สักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ จริงๆแล้ว USD Dollar Index นะครับเป็นแนวโน้มด้อยค่าในภาพใหญ่เนี่ยมีด้วยกันอยู่สอง สองอย่างนะผมแบ่งนะครับ อย่างแรกเลยคนที่ถือสินทรัพย์สกุลดอลลาร์ก่อน เราคิดว่าถ้าจินตนาการถ้าเราถือสินทรัพย์ดอลลาร์ครับแสดงว่าเราเสี่ยงขาดทุนค่าเงินหรืออัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมเพราะว่ามันด้อยค่าลงอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการทำอะไรเกิดขึ้นครับ น่าจะมีการประกันค่าเงินกันเกิดขึ้น หรือย้ายเงินไปสกุลอื่นบางส่วนอย่างคำว่าประกันค่าเงินผมยกตัวอย่างเช่น ที่ผ่านมาต้องบอกว่าทองคำก็ดีดขึ้นนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าทองคำก็ตรงข้าม ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกันอ่ามันก็จะมีคนที่ move เงินบางส่วนนะเพื่อป้องกันความเสี่ยง อันนี้เราเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราพูดถึงตลาดหุ้นไทย แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมที่บอกว่าเออมันน่าจะสนใจนะ ก็คือว่าสำหรับคนที่ใช้เงินสกุลดอลลาร์เป็นหลักแหละ อันนี้พูดถึงผู้บริโภคจริง เรายกตัวอย่างเช่น คนในสหรัฐอะไรเงี้ย หรือว่าใครที่ทำมาค้าขายและจำเป็นต้องใช้สหรัฐเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องปกติ คราวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเวลา ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มันเปลี่ยนแนวโน้มแล้วเป็นด้อยค่าใหญ่นะครับ ก็คือว่าเงินจะเฟ้อหรือว่าอำนาจซื้อน้อยลง คราวนี้ผมทวนสักนิดนึงก่อน ต้องบอกอย่างนี้ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันต้องด้อยค่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเงินเฟ้อมันสูงกว่าดอกเบี้ย แล้วก็ก็กดดอกเบี้ยให้ต่ำ และจริงปีหน้าสหรัฐเนี่ยก็ตั้ง budget ไว้ว่าจะขาดทุนงบประมาณประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าอะไร แสดงว่าไอ้เนี่ย budget ตรงนี้ติดลบหนักกว่าเดิมก็คือภาครัฐอัดฉีด เพราะงั้นเขาคงไม่มีทางขึ้นดอกเบี้ย แต่เงินเฟ้อเนี่ยมาแน่นอน เพราะเงินเฟ้อก็สูงกว่า เพราะงั้นโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเงิน ยู เอส ดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าอยู่แล้วนะที่ไปที่มานะครับ ที่เงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยไม่ไม่แปลกนะครับ ซึ่งทองคำขึ้นเงินไหลออกจากพันธบัตรตราสารหนี้สหรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พูดกันไปอ่ะคราวนี้มาต่ออ่ะเงินเฟ้ออำนาจซื้อน้อยลงนะครับ คราวนี้มันจะมีอยู่ sector หนึ่งนะครับ ซึ่งจะได้รับประโยชน์ในรูปแบบที่พิเศษนิดหนึ่งเอางี้ ปกติถ้าถามว่า sector ไหนได้ประโยชน์เราหลักการคิดง่ายๆเลย ส่งออกอ่ะน่าจะกระทบ ต้องบอกว่าส่งออกน่าน่าน่าจะกระทบก่อนนะที่กระทบนะครับอ่าเรายกตัวอย่างเช่นเวลาเราดูเนี่ยเราทราบผ่านอะไรครับ อ่าหุ้นส่งออกเนี่ยอ่ายกตัวอย่างเช่น ซี พี เอฟ อย่างเงี้ยนะ เราจะเห็นเลยว่า ซี พี เอฟ เนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ ขายเรื่อยๆแม้ถึงผลประกอบการเขาดีนะแต่อันเนี้ยเรารู้ว่าเฮ้ยหุ้นส่งออกเนี่ยมีโอกาสผลกระทบนะครับ ที ยู เนี่ยที่ก่อนหน้าเนี้ยขึ้นมาตลอดตอนนี้ เอ็น วี ดี อาร์ เริ่มหยุดซื้อแล้วนะ อ่า เอ็น วี ดี อาร์ เริ่มหยุดซื้อแล้วเฮ้ยมีตึงมือบ้างเหมือนกันว่ะ อ่าอันนี้ให้ดูนะจริงๆพวกส่งออกเนี่ยเพราะว่าถ้า เกิด ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าก็หมายถึงว่าเงินบาทแข็งค่า แต่ว่าเวลาเขาค้าขายเนี่ยเขาก็ได้เงินดอลลาร์เท่าเดิมแต่พอเปลี่ยนมาเป็นเงินไทยมันได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสพวกที่หุ้นส่งออกอ่ะน่าจะเสียประโยชน์ แต่มันอาจจะ hedging หรืออะไรกันไปก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขานำเข้าวัตถุดิบด้วยอ่าถ้าเขานำเข้าวัตถุดิบด้วย ก็จะอาจจะหักล้างตบหนี้กันไป อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะอ่าให้เราคิดแบบพื้นฐานง่ายๆก่อน แต่มันจะมีอยู่ sector ที่ผมคิดว่าเออเฮ้ยมันมัน อาจจะ work กว่าก็คือสินค้าโภคภัณฑ์ที่อ้างอิงดอลลาร์เป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นชดเชยอ่าผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงเอ่อทองคำเนี่ยในตลาดโลกมันก็ซื้อขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์เพราะงั้นไม่แปลกหรอกที่ทองคำก็จัดเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ถูกไหม มันก็ไม่แปลกหรอกที่เงินดอลลาร์เนี่ยมันไหลเข้าทองคำเพราะว่ามันคิดว่าอยู่ดอลลาร์แล้วมันอ่อนค่าก็ถือทองคำอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีมูลค่ามากกว่า ดอลลาร์เพราะงั้นมันก็จะเกิดการดีดเกิดขึ้นนะในช่วงที่ผ่านมาเพราะกราฟเทคนิคมัน confirm นะครับ คราวนี้ต่อมาถามว่าสินค้าโภคภัณฑ์อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีนัยยะก็จะเป็นพวก น้ำมันปิโตรเคมีอันเนี้ยคิดว่าน่าน่าจะมีนัยยะเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยแล้วก็อ้างอิงดอลลาร์เหมือนกันเหมือนกันเลยนะมันก็ตามหลักเงินเฟ้อ คือถ้าดอลลาร์มันด้อยค่าน้ำมันมันจะเพิ่มขึ้นไปเองแต่สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ demand supply คราวนี้ ไอ้สินค้าโภคภัณฑ์ที่ผมคิดว่ามันอาจจะน่าสนใจนะมันจะอยู่ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งไตรมาสอ่าเพราะสินค้าโภคภัณฑ์มันตาม demand supply มันเร็วอยู่แล้วล่ะนะ ตอนเนี้ย เราต้องบอกว่ากลุ่ม โอเปก เนี่ยก็จะประชุมกันทุกเดือนเลยนะซึ่งจะมีการปรับเพิ่มลดกำลังการผลิตอะไรกันอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่เราให้เข้าใจก่อนว่าราคาน้ำมันมันไม่มีทางขึ้นไปแปดสิบเหรียญเก้าสิบเหรียญเหมือนเดิมอยู่แล้วนะนึกออกไหมแต่ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นขาขึ้นนะ อ่ะเรามาดูอย่างนี้ก่อน คือเรารู้ว่าหุ้นส่งออกได้รับผลกระทบแต่ว่าน้ำมันเนี่ยนะครับสองวีคมาเนี้ยมันก็เป็นขาขึ้นนะ อ่าสองสัปดาห์จริงๆมันขึ้นมาสี่สัปดาห์ติดดีกว่านะ ก็น้ำมันเนี่ยก็เป็นขาขึ้นคราวนี้มันก็จะมีหุ้นกลุ่มอ่ามันน้ำมันมันก็จะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถูกไหม ซึ่งมันก็จะมีได้ประโยชน์ซึ่งคราวนี้มันไปสัมพันธ์กันอย่างนี้ผมให้ดูข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า จริงๆในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ซื้อปี๊ดๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็น จี ซี นะที่เราเคยดูกัน สี่พันห้าร้อย กว่าล้านเนี่ย จริงๆซื้อซื้อแป๊บเดียวเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อมา สองพัน กว่าล้านนะ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยซื้อมา สามพันหกร้อย ล้านเรียกง่ายว่าคือเพิ่งซื้อเลย จี ซี เร็วๆเนี่ย แหมประมาณสักสองวีคเนี่ยซื้อไปเยอะเลย สามพันหกร้อย ล้านใช่ไหม อ่าสัปดาห์เนี่ยซื้อไป สองพัน กว่าร้อยล้านและที่สำคัญตอนนี้ที่มาแรงตามมาติดเลยในในสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆสัปดาห์เดียวเนี่ยสัปดาห์นี้ก็คือ ไอ อาร์ พี ซี ซื้อไปอีกแปดร้อยกว่าล้าน คือผมให้ดูเห็นว่าเฮ้ย ปิโตรที่เป็นน้ำมันกลางน้ำเนี่ยเออมันขึ้นเหมือนกันว่ะคราวนี้ ถามว่าแต่ว่าย้ำนะว่า demand supply นี้มันอยู่ระยะสั้นแต่ บังเอิญว่าพอมันเกิดปัญหาโควิดเนี่ยมันขาดสภาพคล่องแล้วมันทำให้ supply บางส่วนหายไป อันนี้ผมอยากจะเล่าเป็นเคสเพราะว่าตอนที่ผมเล่าเรื่องว่าเออเศรษฐกิจมันจะฟุงจะฟื้นอะไรเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่เข้าสภาวะโซนสามเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมี supply คู่แข่งทยอยตายไปเรื่อยๆเข้าโซนสามแล้วก็โซนสี่ตายมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาฟื้นต่อเมื่อ demand กับ supply มันกลับมาสมดุลแต่ถามว่าพอ supply ทยอยตายเนี่ย demand มันจะลดลงไปด้วยอยู่พักหนึ่ง นะมันจะมีระยะสามแต่ว่าระยะสี่มันจะเป็นช่วงที่ demand ลดลงแล้วล่ะแต่ demand เริ่มนิ่งแล้วแต่ supply ทยอยตายเพิ่มขึ้นต่ออีกอีกสักระยะหนึ่งเสร็จแล้วค่อยฟื้นนะกลับเข้ามาโซนระยะหนึ่งเหมือนเดิม ซึ่ง ในในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์นี้เป็นการ rebound แบบหมายความว่า supply บางส่วนหายไปนะมันจะเหมือนเดินเรืออะไรเงี้ยบ้างก็คือ supply บางส่วนหายไปบริษัทที่เงินหมุนไม่พอนู่นนี่นั่นไม่พอก็ทยอยหายหายไป นะครับ ซึ่งในกลุ่มปิโตเนี่ยเออบังเอิญน่ะมันได้รับประโยชน์นะผมก็อยากให้เราดูแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้พอเราพูดถึง sector นี้น่าสนใจแล้ว อย่าลืมใช้ฟังก์ชันสแกนคราวนี้ วิธีสแกนเนี่ยนะครับผมก็เอาให้ดูเนี่ยอ่าเราก็มาดูเงื่อนไขสักนิดหนึ่งนะ condition นะ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ใช้หนี้สินต่อทุนน้อยกว่าหนึ่งเท่าก่อนไหนๆเพราะว่า ต้องบอกว่าเนื่องจากมันเป็นแบบระยะสั้นอ่ะเราก็ใช้ operating cash flow เนี่ยนะครับมากกว่าศูนย์ก่อนนะให้ปลอดภัยนะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอา เอ็น วี ดี อาร์ สะสมเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้อ่านะ เช่น อ่า เอ็น วี ดี อาร์ สะสมในช่วงสองวีคที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะอ่าผมไม่ดูเงี้ย มันก็จะมีหุ้นเนี่ย Give นะครับ พี เอ็ม ที เอ เนี่ยนะ จี ซี ที ซี ซี วี เอ็น ที พวกเนี้ย เนี่ย เออเห็นไหม มันก็จะมีตัวที่มันได้ประโยชน์อ่ะเราก็คิดว่าเขาได้ประโยชน์ปุ๊บงั้นราคาพวกเนี้ยเขาจะเพิ่มขึ้น แล้วไอ้หุ้นพวกเนี้ยคือราคาขายอ่ะเขาอ้างอิงตามสินค้าโภคภัณฑ์ นึกออกไหมแล้วถ้าบางส่วนเนี่ยเขานำเข้านะ ประโยชน์มันจะเยอะสมมติว่าเขานำเข้าแล้วขายมาอ้างอิงอ่ะอย่างเช่น เราก็ต้องไปดูพอร์ตเขาอะว่าในแต่ละบริษัทที่เขาขายในเมืองไทยเนี่ยเยอะไหม ถ้าถ้าเขานำเข้าแล้วเขามาขายในเมืองไทยเยอะเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะอ่าความน่าสนใจมันก็จะเยอะอันนี้ยกตัวอย่างนะเราเล่าให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคำตอบที่บอกว่าเออ sector เนี่ยน่าสนใจนะครับในขณะเดียวกันนะก่อนที่จะไป update SET ขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งก็ สำหรับใครนะครับที่สนใจเรียนคอร์สเรียนนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะอ่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับโดยที่แนะนำนะครับก็ คอร์สปูพื้นฐานก่อนการเล่นหุ้นสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ แต่ถ้าสังเกตว่าคนที่ต้องการจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานจริงๆเลยนะเรียนฟรีนะไปเรียนที่ Investment Blueprint ด้านล่างนะครับ สนใจใช้เครื่องมือสแกน เพราะว่าเครื่องมือสแกนหลายๆอันเนี่ยนะครับอย่างเงื่อนไขที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขพิเศษเช่น เอ็น วี ดี อาร์ ตัวเนี้ยเฉพาะ user ที่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็ operating cash flow เฉพาะ user ที่ต้องซื้อนะครับจาก user broker อาจจะสแกนละเอียดไม่ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะ ก็ทำให้เราโฟกัสหุ้นได้ดีขึ้นเอางี้ดีกว่านะ ใช้ประหยัดเวลามากขึ้นในการสแกนนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ ไป update SET กันต่อเลยดีกว่านะ ก็สำหรับ update SET นะครับ มันมีจุดที่มันน่าสนใจในเชิงกราฟเทคนิคเราพูดไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่า เฮ้ย ถ้าเซ็ตปิดเหนือยอด high เนี้ย high เดิมที่ทำไว้โดยเทคนิคเนี่ยจะเป็น confirm ใช่ไหมยืนยันว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบสุดตัว <laughs> ซึ่งก็คือใกล้แล้วอ่ะปิ่มแล้วนิดนึงจริงๆ ถ้าเขาปิดเหนือ หนึ่งสี่ห้าสี่ ได้ ซึ่งวันนี้ขึ้นไป หนึ่งสี่ห้าสี่ แล้วชนต้านเลยแต่ว่าปิดไม่ผ่านนะ แล้วก็volume แผ่วลงนิดนึง แต่ต้องยอมรับตามตรงว่าโดยเทคนิคเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ เรียกง่ายว่าตอนนี้โดยกราฟเทคนิคยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอยู่นะครับ แล้วก็ พี อี เนี่ย peak มาก ตอนนี้ ยี่สิบแปด เท่าเข้าไปแล้วอ่าเรียกง่ายๆว่าเราอยู่ในยุคภาวะที่อาจจะติดกับดักสภาพคล่องนะ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ในขณะที่ต่างชาติสถาบันนี้เราต้องให้ดูก่อนสถาบันเนี่ยนะครับหยุดขายต่างชาติยังซื้ออยู่แม้ถึงซื้อน้อยลงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโมเมนตัมที่ดี เพราะว่าสถาบันเนี่ยถ้าสถาบันช่วยขายได้ค่อนข้างจะลำบากสักนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ทั้งคู่ร่วมมือกันก็ถือว่าส่งผลบวกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Index Future ก็ระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าต่างชาติเนี่ย hedging ตลอดนะครับ ส่วนในตลาด Index Future ต้องเตือนภัยอย่างนี้ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้การขึ้นรอบนี้มันเป็นการขึ้นที่แบบไม่แข็งแรงเลย มันมีทางเลือกยังไงบ้างครับ แสดงว่าคนที่จะเข้ามันก็มีอีกทางเลือกนึงคือเตรียมใจว่าต้องแบบ เข้าเร็ว ออกเร็ว รวมไปถึงอาจจะต้องแบบ stop loss อะไรเงี้ย <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ยตื่นเต้นเลยเพราะว่า summary open interest ในในส่วนของ index future เนี่ยลดลงเรื่อยๆอ่าและยุคตอนนี้เป็นยุคที่แบบว่าต่างชาติกับสถาบันยิ้มอ่ะเพราะว่าเขาถือขา long กันอยู่ใช่ไหมต้นทุนที่ แปดหกหก สถาบันนะต้นทุนที่ แปดสี่เก้า นะแต่ต่างชาติแต่นักลงทุนภายในประเทศเนี่ย short อยู่ที่ แปดสี่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาตรงโอกาสที่ เอ่อ SET Index จะลงมาต่ำกว่า แปดสี่สอง เนี่ยมีค่อนข้างน้อย อ่านะมีค่อนข้างน้อยตอนนี้นะนะจากข้อมูลปัจจุบันนะยังไงเพราะว่าเขาไม่ย่อให้ลงมาต่ำกว่าต้นทุนแล้วตัวเองขาดทุน Index Future หรอกนึกออกไหมมันก็พยุงอย่างนี้ไปแหละ นะครับ อ่ะแล้วก็มีคำถามอ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเกือบลืมนะวิเคราะห์เซตต่อนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อในกราฟรายหกสิบนาทีสำหรับรายหกสิบนาทีเนี่ย เอ่อวันพุธที่เราอัปเดตกันไปเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเซตหกสิบนาทีมัน sideway ใช่ป่ะแต่ปรากฏว่ามันเบรกขึ้นอ่ะต้อง ต้องบอกว่ามันเบรกขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เบรกขึ้นแทนก็ทำให้หกสิบนาทียังอยู่ในช่วงโมเมนตัมขึ้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าถ้าแบบระยะสั้นเปิดมาก็ยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงอยู่ดีนะระยะสั้นกราฟเทคนิค week ก็ระยะสั้นนะครับส่วน fund flow ต่างชาติเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะซื้อหุ้นต่อเนื่องแต่ว่าคิดว่าเรายังระแวงอยู่ไม่อาจจะไม่ซื้อยาวส่วนสถาบันภายในประเทศเนี่ย ดูแล้วคิดว่าอย่างน้อยเขาชะลอการขายแต่เรายังไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเขายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ พอเรามาดู เอ็น วี ดี อาร์ สะสมนะครับเราก็จะเห็นว่าเออจริงนะต่างชาติตอนนี้มีซื้อแบงค์ใช่ไหมครับมีมีซื้อแบงค์ซื้อมายาวนานแล้วล่ะนะครับแล้วก็ซื้อตอนวัคซีนก็คือซื้อพวก เอ โอ ที ใช่ไหมครับแต่ถ้าถามว่าสอง week หลังเนี่ยที่ซื้อจังๆเนี่ยหรือ week หลังจริงๆที่ซื้อเนี่ยกลับมาซื้อบิโต ซึ่งมันก็บังเอิญด้วยเพราะว่าไอ้ week สอง week ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ dollar index มันก็อ่อนค่าแล้วก็ demand supply ในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ก็มีการปรับตัวนะครับเพราะงั้นโดยจากข้อมูลมันก็ค่อนข้างที่จะ match กันเชื่อมโยงกัน มันก็จะเป็นความเสี่ยงต่ำหน่อยแต่ถามว่าโดยจังหวะจะโคนซื้อขาย ก็อาจจะต้องอาจจะลองอ่านบท research หรือใช้วิชากราฟเทคนิคอะไรนะลองดูนะครับส่วนคำถามหุ้นนะครับที่มีถามเข้ามานะนะครับในคลิปนะครับก็ถามหุ้น ซี ซี พี ถ้าถามว่าหุ้น ซี ซี พี ต้องบอกงี้ หุ้น ซี ซี พี นะครับถ้าเราพูดถึง ข้อมูลที่ผิดปกติจากข้อมูลหนึ่งเลยเราเห็น เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเข้ามาซื้อกระโดดผิดปกติก่อนนะเห็นไหมปีดอยู่แท่งหนึ่งนะครับส่วนงบการเงินเนี่ยเขา turnaround มาสักพักหนึ่งแล้วในในในไตรมาสหนึ่งในไตรมาสสองนะครับแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยปรากฏว่ากำไรเนี่ยไม่ได้ turnaround ต่อเนื่องจริงๆผมจำไม่ได้ว่าเคยคุยกับ พวกเรานานแล้วยังมีคนถามอะแต่ว่าเขาเคยสแกนติดแล้วเป็นหุ้นที่มีโอกาสเป็น turnaround นะครับแล้วก็มี volume ผิดปกติ หมายถึงว่า volume เข้าผิดปกติส่วนราคาโดยกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับก็บอกว่า เนี่ย เป็นสีแดงก็คือเรียกง่ายว่าเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยนะครับแต่ว่า volume แต่ว่า volume ยังยังไม่ออกอ่าถ้าโดยโดยเทคนิคเราก็บอกว่า ยังดีก็คือว่าราคาขึ้นมี volume เข้าราคาลง volume ไม่ออกแสดงว่ายังมีโอกาส เอ่อที่ยังยังจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ ปรากฏว่า ซี ซี พี เนี่ยโดยงบการเงินมันมาสะดุดจริงๆผมเข้าใจว่าเขาจะเป็น turnaround เพราะว่าจริงๆเขา turnaround มาตั้งแต่งบ คิว สาม ปีที่แล้ว คิว สี่ ปีที่แล้วแล้วก็มา คิว หนึ่ง แล้วก็มา คิว สอง ต่อเนื่องดีขึ้นเรื่อยๆแต่พอผมอ่าน คำอธิบายงบการเงินในไตรมาสสามก็บอกว่าโอเคได้รับผลกระทบจากโควิดจริงๆก็ได้รับผลกระทบตั้งแต่ไตรมาสสองและสังเกตว่ารายได้ drop ลงไม่เยอะแล้วพอ คิว สาม ก็ได้รับผลกระทบต่อเนื่องนะมันก็เลย drop ลงไปนะครับ เรียกง่ายว่าตอนนี้ก็ถ้าถามว่า ถ้าโดยงบการเงินเนี่ยมันเริ่มออกอาการเตือนภัยอ่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆเขาโตมาสี่ไตรมาสนะครับแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยก็ เหมือนเป็นเตือนแต่ไม่แต่ว่าไม่มั่นใจว่าอาจจะเกิดจากสภาวะแค่ชั่วคราวหรือเปล่า อ่าไม่มั่นใจว่าอาจจะเกิดจากสภาวะแค่ชั่วคราวหรือเปล่าเราจะกลับมาฟื้นได้ไหมนะ เออ แต่ว่าโดยกราฟเทคนิคกับ volume คือพอให้ volume ไม่ออกแสดงว่าคนที่เข้ามาเยอะๆเนี่ยยังอยู่ด้วยความมั่นใจใน turnaround แล้วก็ผมเห็นมีบท research นะครับจากจากเอเอเชียพัทเนี่ยนะครับ เอ่อบอกว่าให้ราคา target เป้าหมายอยู่ที่หกสิบตังค์เลยทีเดียวอ่าเรียกง่ายๆว่าเขามองว่าน่าจะ turnaround เนี่ยอ่าให้ดูนะเอเชียพัทเนี่ยนะ ซี ซี พี แนะนำซื้อเนี่ย หมายความว่าเขาก็มองว่ามันน่าจะย่อแค่ชั่วคราวอ่าแต่โดยกราฟเทคนิคนะ กราฟ day เนี่ยก็บอกว่ามีโอกาสลงมากกว่าขึ้นกราฟ week ก็ลงมากกว่าขึ้นเรียกง่ายว่า เวลายังไม่เหมาะสมอ่าตอนนี้นะสำหรับตัว ซี ซี พี เวลายังไม่เหมาะสม อ่านะครับ อ่าแต่ถามว่ามีลุ้นเป็นหุ้น turnaround ไหมก็ยอมรับว่ามีลุ้นเป็นหุ้น turnaround จากงบการเงินนะครับที่เห็นโอเค ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะครับสามารถถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าสิ่งใดที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็รบกวนสักนิดหนึ่งนะครับก็ฝาก ช่วยกด subscribe สักนิดนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเตือนภัยสำหรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีแล้วล่ะจริงๆผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นธีมธีม ยู เอส Dollar Index อ่อนค่า ยาวนานพอสมควรนะแล้วก็สินทรัพย์ที่ลิงก์กับ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าในภาพใหญ่น่าจะอยู่ประมาณประมาณสักหนึ่งไตรมาสอย่างน้อยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา confirm กันดูอีกทีนะก็ลองลองทำการบ้านเพิ่มเติมแล้วกันนะว่าเอ๊ะ ถ้าเกิด ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วถ้าเกิดเราถือสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเราจะ action อะไรดีอ่านึกออกไหมถ้าถามว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างหุ้นสหรัฐเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยบางครั้งการที่เราเห็นหุ้นสหรัฐ new high เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ส่วนหนึ่งเพราะอะไรเพราะคนก็คิดว่าเอ้ย ถ้าเงินมันด้อยค่าอย่างเงี้ยเราสู้เอาเงินไปลงทุนให้มันงอกเงยดีกว่าเพราะฉะนั้น ถามว่ามันจะแย่ไปเลยไหมคือตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยอาจจะตอบยากถูกไหมแต่พอเรารู้ชัดๆเลยว่าตราสารหนี้สหรัฐเนี่ยไม่ไม่คุ้มแน่นอนเพราะงั้นเงินเนี่ยมันไหลออกจากตราสารหนี้สหรัฐชัดเจนแน่นอนซึ่ง ถ้าใครดูกราฟเทคนิคเป็นก็จะรู้ว่าเงินมันไหลออกแล้วล่ะ นะสำหรับ ตราสารหนี้สหรัฐนะครับ อ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ